กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ พบกับก้องชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้ก้องชาแนลนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิ มาพูดคุยกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม มาเข้าเรื่องเลยครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อปานวัดดงตาล พระกรุหลวงพ่อปาน หรือหลวงพ่อผาดวัดดงตาล วัดสามัคคีธรรม พระกรุหลวงพ่อปานวัดดงตาลหรือวัดสามัคคีธรรม ตำบลหัวลำสำโรง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เป็นพระที่พบบรรจุกรุอยู่ใต้ฐานพระประธานในพระอุโบสถของวัดนะครับ มีการขุดเจาะพระออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อครั้งทำการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ พระที่พบออกมามีจำนวนประมาณ สี่หมื่น องค์ เป็นพระเนื้อดินเผาทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สูงประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ความหนาบางของพระไม่แน่นอน ด้านหน้าเป็นรูปพระปรางสมาธิมีเส้นซุ้มล้อมรอบ คล้ายกับพระพิมพ์ ประภามณฑลของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ายุคต้น ประทับอยู่บนฐานเขียงชั้นเดียวเบื้องต้นล่าง พร้อมสัตว์มีอยู่สองชนิดคือทรงเสือและทรงสิงห์ด้านบนขององค์พระมีรูปเจาะและอุดผงด้วยพุทธคุณ ปิดด้วยซีเมนต์อีกชั้นหนึ่งคล้ายกับพระพิมพ์หลวงพ่อปาน บางองค์จะมีทาชาติแดงทับก่อนปิด ด้วยซีเมนต์อีกชั้นหนึ่งก็มี ด้านหลังจากขอบด้านหน้าข้างส่วนใหญ่จะมีรอยปาด รอยตัดเข้ารูป หรือบางองค์ด้านหลังก็มีรอยนิ้วมือของผู้กดพิมพ์ปรากฏอยู่ ส่วนผงที่อุดรูผงนั้นเป็นผงที่ได้จากการเขียนยันต์และบริกรรมคาถากำกับแต่ละบทที่มีพุทธานุภาพอันทรงประโยชน์ เช่นยันเตราะเพชร แล้วลบออกแล้วเขียนซ้ำใหม่แบบนี้หลายๆ ครั้ง จนได้ผงวิเศษออกมาโดยหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค นอกจากพิมพ์ทรงเสือและทรงสิงห์แล้วยังพบพิมพ์พระสมเด็จคะแนนด้านหน้าเป็นรูปพระประธาน ด้านหลังเรียบ ด้านบนเจาะรูอดผง ซึ่งเป็นพระคะแนนนับจำนวน และพระพิมพ์รูปนางกวักสร้างจากเนื้อผงพุทธคุณล้วน แต่มีจำนวนไม่มากนัก พระครูกิติพิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรมดงตาล ตำบลหัวสำโรง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เปิดเผยว่าขณะที่ทางวัดดงตาลได้บูรณะซ่อมแซมอุโบสถเก่าแบบก่ออิฐถือปูน เครื่องบนหลังคาเป็นไม้สัก ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ด ได้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาจึงได้ซ่อมแซมใหม่ โดยการสกัดเจาะฐานหลัง ซุก สีปูนปั้นเป็นช่องเพื่อยกองค์พระประธานประจำอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโลหะลงรักปิดทองปางสมาธิ หน้าตักสองศอกให้สูงขึ้นกว่าพระพุทธรูปองค์รอง ที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้าพระประธานบนฐานเดี่ยวเพื่อให้ประธานเด่นเป็นสง่ากลางอุโบสถ ระหว่างที่บูรณะอยู่นี้ได้พบพระพิมพ์สี่เหลี่ยม เนื้อดินประทับสิงห์และประทับเสือตกลงมาจากโพรงใต้ฐานบัวพระประธานจำนวนหนึ่ง คณะกรรมการวัดจึงยุติการเจาะฐานแล้วตรวจสอบนับจำนวนพระที่พบจึงทราบว่า นายตีเชิงชวง อายุ เจ็ดสิบห้า ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านและผู้อาวุโสประจำหมู่บ้านอีกหลายท่านว่า วัดดงตาลเดิมเป็นวัดร้างมาบูรณะขึ้นใหม่ประมาณสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาหมอผาดเกษตรตรง เจ้าของร้านขายยาพระอาทิตย์เวชโอสถ บางลำพูกรุงเทพ ได้มาเป็นผู้นำในการสร้างอุโบสถและหล่อพระประธานขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ด แล้วหมอผาดซึ่งมีความรู้ทางวิชาอาคมในการหุงน้ำมันมนต์ และปรุงยาโบราณมีความคุ้นเคยกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างดียิ่ง บางข้อมูลก็ว่าหมอผาดได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานจึงได้ขอให้หลวงพ่อปานช่วยสร้างพระเครื่องสำหรับบรรจุกรุในอุโบสถตามธรรมเนียมแห่งการสร้างอุโบสถแต่โบราณซึ่งหลวงพ่อปานมีเมตตาสร้างเป็นพระพิมพ์พระประทับสิงห์และประทับเสือที่มีความแตกต่างจากบรรดาสัตว์หกประเภท เช่นทรงไก่ ทรงครุฑทรงหนุมานทรงปลาทรงเม่นและทรงนก ที่หลวงพ่อปานท่านสร้างที่วัดบางนมโคก็เนื่องจากหมอผาดท่านเกิดปีขาน สัญลักษณ์คือเสือซึ่งเป็นสัตว์ที่แสดงถึงพลังอำนาจเป็นที่น่าเกรงขามส่วนทรงสิงห์คงเป็นคล้ายอุปเทด้วยความมีอำนาจวาสนาความเป็นผู้นำผู้ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าป่าแห่งสัตว์แห่งปวงลักษณะของพระเป็นเนื้อดินเผาขนาดเล็ก ตัดขอบเจาะบรรจุผงวิเศษและปลุกเสกมอบให้หมอผาดนำใส่กล่องไม้ลงเรือล่องมาตามแม่น้ำน้อยและแม่น้ำเจ้าพระยามาขึ้นที่คลองวังวัดดงตาลต่อมาหมอผาดได้บวชเป็นพระภิกษุ ท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน มากๆเพราะหมอผาดเป็น พระหมอที่เก่งในการรักษาโรคกระดูกโรคเส้นด้วยน้ำมนต์และมีดโต้ศักดิ์สิทธิ์สำหรับรักษาโรคประจำตัวพระผาด จึงได้ฉายาว่าหลวงพ่อผาดมีดโต้ เมื่อท่านสร้างอุโบสถวัดดงตาลเสร็จแล้วจึงนำพระพิมพ์พระ ประทับสิงห์และเสือบรรจุไว้บนฐานชุกชี แล้วอัญเชิญพระประธานซึ่งหล่อด้วยโลหะขึ้นประดิษฐานครอบไว้ จึงก่ออิฐถือปูนเป็นบัวคว่ำบัวหงายเปิดไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ภายหลังหลวงพ่อผาดวีรุตโตได้กลับไปจำพรรษาที่วัดในกรุงเทพและมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อย ชาวดงตาลและทายาทห้างขายยาพระอาทิตย์เวชโอสถและพระจันทร์เวชโอสถจึงได้หล่อรูปเหมือนเท่าองค์จริงพร้อมมีดโต้ประจำตัวไว้สักการะบูชาประจำวัดดงตาลเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อย จนเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมาถึงปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับที่เกี่ยวโยงกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อปานได้จัดสร้างพระพุทธเจ้าประทับสัตว์นะครับอยู่สองพิมพ์แล้วก็มีพิมพ์คะแนน และ นางกวัก ผงพุทธคุณ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับขอบคุณอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก้อง Channel นะครับก็จะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ